สิบ ข้อควรรู้ก่อนไปเที่ยวญี่ปุ่น ยินดีต้อนรับสู่ประเทศญี่ปุ่น หากพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยว ที่คนไทยส่วนใหญ่นิยมไปมากที่สุดในช่วงเวลานี้ คงหนีไม่พ้นประเทศญี่ปุ่นอย่างแน่นอน เพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ เป็นช่วงที่ดอกซากุระและดอกไม้หลากชนิดกำลังผลิบาน เป็นช่วงที่อากาศดีสุดๆ ประกอบกับญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีเสน่ห์ในเรื่องของวัฒนธรรม อาหารเครื่องแต่งกายบ้านเมืองสะอาดความน่ารักของผู้คนแถมยังมีสิ่งของน่ารักน่ารักอีกมากมายให้เลือกสรรกันอย่างจุใจ แต่อย่างไรเสียต่างบ้านต่างเมือง ก็ย่อมต่างวัฒนธรรมเป็นเรื่องธรรมดา วันนี้ทางทีมงานเลยรวบรวมเก็บความรู้ต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นมาฝากกัน หนึ่ง คันโตชิดซ้ายคันไซชิดขวา เวลาไปญี่ปุ่นเราจะสังเกตว่าตอนขึ้นบันไดเลื่อน คนญี่ปุ่นทุกคนจะยืนชิดไปในทางเดียวกัน และจะเว้นอีกด้านเพื่อให้คนที่กำลังเร่งรีบจะได้เดินไปได้ซึ่งในเมืองใหญ่อย่างโตเกียวและโอซาก้า เขาก็มีวัฒนธรรมการยืนชิดคนละฝั่ง ในโตเกียวซึ่งอยู่ในภูมิภาคคันโตจะยืนชิดซ้าย ส่วนโอซาก้าซึ่งอยู่ในภูมิภาคคันไซจะชิดขวา เนื่องจากในอดีตคนในสมัยเอโดะ เมืองโตเกียวเป็นเมืองแห่งซามูไร ซามูไรต้องเดินชิดซ้ายเพื่อที่จะชักดาบได้สะดวก ส่วนชาวคันไซจะเป็นเมืองแห่งพ่อค้า มักจะเอาของมีค่าไว้ที่กระเป๋าข้างขวา เพื่อที่จะระวังของมีค่าของตัวเองเลยทำให้เกิดวัฒนธรรมการยืนชิดที่ว่า คันโตชิดซ้ายคันไซชิดขวามาจนถึงปัจจุบัน สอง ควรทิ้งกระดาษทิชชู่ลงในชักโครก ที่ญี่ปุ่นนั้นกระดาษทิชชู่เขาจะแยกอย่างชัดเจน ระหว่างกระดาษทิชชู่ที่ใช้ในห้องน้ำจะเป็นกระดาษที่มีเส้นใยสั้น ทำให้สามารถเปื่อยยุ่ยได้ง่าย ส่วนทิชชู่ที่เอาไว้เช็ดหน้า จะมีเส้นใยที่ยาวกว่าจึงเปื่อยยุ่ยยากดังนั้นที่ญี่ปุ่นเขาจึงสามารถทิ้งกระดาษทิชชู่สำหรับใช้ในห้องน้ำลงในชักโครกได้เลยไม่ทำให้ชักโครกอุดตัน สาม ห้ามทิป สำหรับประเทศญี่ปุ่นนั้น จะไม่มีธรรมเนียมการให้ทิปพนักงานบริการ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือโรงแรม เพราะถือว่าเป็นการไม่เคารพและหยาบคายเอามากๆ ในสายตาคนญี่ปุ่น ซึ่งหากเพื่อนๆเผลอให้ทิปไปนั้น พนักงานจะรีบเอาทิปมาคืนเลยทีเดียว สี่ คนสักห้ามแช่ออนเซ็น ถือเป็นกฎมาตั้งแต่นานแล้ว เพื่อป้องกันไม่ให้พวกแก๊งยากูซ่าหรือมาเฟีย ที่ส่วนมากจะสักตามตัวเข้ามาใช้บริการยังออนเซ็นเหล่านั้น ซึ่งทำให้ปัจจุบันกฎระเบียบนั้นครอบคลุมถึงคนที่มีรอยสักด้วย ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะสักไว้เล็กมากจนสามารถปกปิดได้ ห้า ไม่ใช้ตะเกียบของตนเองคีบอาหารให้คนอื่น หากจะคีบอาหารให้คนอื่น ควรใช้ตะเกียบคู่ใหม่หรือใช้ตะเกียบของตน แล้วกลับด้านตะเกียบเพื่อคีบอาหาร รวมทั้งผู้รับอาหารไม่ควรรับอาหารโดยนำตะเกียบมาคีบรับ แต่ยื่นจานของตนมารับแทน หก ทานบะหมี่ให้เสียงดังเข้าไว้จะดี การสูดเส้นบะหมี่เวลาทานให้เสียงดังซวบซาบ แม้อยู่บ้านเราเพื่อนๆอาจคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำเท่าไหร่นัก แต่เพื่อนๆถ้าได้ไปญี่ปุ่น การซดบะหมี่เสียงดังจะเป็นการชมคนทำว่าอาหารอร่อยนั่นเอง และยิ่งซดดังยิ่งดีอีกด้วย เจ็ด ของหายได้คืนชัวร์ คนญี่ปุ่นส่วนมากค่อนข้างมีวินัยสูง เรื่องที่หลายคนประทับใจคือ เรื่องของหายที่มักได้คืนเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งเฉพาะในรถไฟถ้าคุณบังเอิญลืมของเอาไว้ สามารถไปติดต่อเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟ แล้วเตรียมรับของได้เลย แปด ในร้านอาหารสามารถสูบบุหรี่ได้ อันนี้ทุกๆชาติตกใจ ปัจจุบันก็มีการพัฒนาในทางที่ดีขึ้น คือมีการแบ่งพื้นที่สูบบุหรี่กับไม่สูบบุหรี่ แต่หลายที่ไม่มีการกั้นด้วยผนังหรือประตู กลิ่นบุหรี่ก็ยังกระจายมาถึงเขตไม่สูบบุหรี่อยู่ดี เก้า หลีกเลี่ยงการพูดเสียงดังในที่สาธารณะ เพราะคนญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับการเคารพความเป็นส่วนตัวมาก และถือว่าพื้นที่สาธารณะเป็นพื้นที่ส่วนรวมที่ใช้ร่วมกัน ดังนั้นไม่ว่าจะอยู่บนรถไฟ ห้างสรรพสินค้าหรือแม้แต่สวนสาธารณะ ก็ต้องเคารพความเป็นส่วนตัวของผู้อื่นเช่นกัน สิบ การเข้าคิวเป็นเรื่องปกติที่ญี่ปุ่น ไม่ว่าจะต่อคิวรอรถประจำทาง เข้าห้องน้ำหรือรอคิวร้านอาหาร และซื้อของตามร้านค้า แม้กระทั่งผู้สูงอายุหรือเด็กก็รอคิวไม่มีการแซง เพราะทุกคนถือว่าต้องให้คนมาถึงก่อนได้รับบริการก่อนตามลำดับ ถูกใจกดไลค์ โปรด Subscribe ข้างล่าง ขอบคุณ